สบายดีมากมื่อนี่ท่ามาเห็ดผัดไก่พริกไทยดําเนาะสําหรับสู้เล้วที่เห็ดธรรมตามันสมกันมึงเลยตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ามันลงไปประมาณบวงแกงเนาะในเมื่อน้ํามันหอนได้ที่ก็ใส่กระเทียมลงไปกระเทียมนี่ใส่สี่กลีบเด้อคั่วผัดให้กระเทียมมันหอมก่อนเนาะในเมื่อเขาขว่กระเทียมมันเริ่มหอมขึ้นมาก็ใส่ไก่ลงไปไก่ใน่ค่อยใส่อันเครื่องกิโลเด้อแล้วก็คั่วผัดไปให้ไก่มันสุกเนาะขั้นตอนนี้เราจะเล่งไฟแห้งแล้วเนาะ เนี่ยพี่น้องเขาผัดไกลพอให้มันสุกประมาณ70%เนาะหลังจากนั้นเัาก,ก็สะมาปรุงรสชาติเอาส่วนตัวนี้ก็สมันอันซอสปรุงรสเนาะใส่ลงไปสองบวงน้ำมันหอยสองบวงส่วนตัวนี้ก็สมันน้ำตาลตัดเข็มเนาะหนึ่งวงกาแฟตัวนี้ก็สมันซีอิ๊วดำเพิ่มซีสันใส่หนึ่งวงแกงหลังจากนั้นก็ผัดให้ซอสมันเข้าเนื้อเข้าหนังกันดีเนาะตัวนี้ก็สมันน้ำสุก ตุ่มไก่เนาะต้มกระดูกไกู่้ใดบ่มีน้ำซุปแบบนี้ก็ใส่น้ำลาลาก็ได้เนาะวันนี้ก็จะใส่ผักไทยเนาะค่อยใส่เนื้อบวงแกงแล้วผิกไทยมักลายใส่ลายเอาเน้นอกจากนั้นก็จะใส่อันมักเผ็ดหวานเนาะหรือว่าปัวรงใส่แนวแล้วเครื่องหน่วยเด้อแล้วก็ใส่เค็รสลงไปเพื่อเติมสีสันปุื่อยากใส่เน้อใหม่ก็สมัติใส่ได้เด้อส่วนตัวนี้ก็สมัครโมหัวใหญ่ ก็จะมีอันพริกไทยอ่อนลงไปน้ำจากนั้นก็คั่วผัดไปให้เครื่องผสมเข้ากันดีให้ผักมันสุกน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องตอาแสบักหอมหอมหอมพริกไทยไอ้เมื่อเขาผัดให้ผักมันเหลิมสุกน้อยหนึ่งบอตองให้มันเปื่อยลายพี่น้องพอให้มันกรอบนะพี่น้องได้แล้วหลังจากนั้นเาก็ปิดไฟเลยแล้วก็หอยอันต้นหอมลงไปเนาะตกแตงเราไปเห็ดกินเหมือนแล้วพี่น้องเมนูง่าย สูตรนี้แสบแห้งพี่น้องลองไปเหตุกินเหมือนเด้อหนัวเพ็ดหอมพริกไทยหอมกระเทียมสำหรับวันนี้ขอลาพิกรณู่กันในคลิปต่อไปทำมากก็กดไลค์ถือใจกับกดแชร์ได้เด้อสบบมัยเหลือบบาย